สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วกับ กรีนจ้า สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังตามหาอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ราคาถูกนะคะ และต้องการที่จะทำไมคะ ผลิตไฟฟรีเอามาใช้ภายในบ้านเพื่อลดค่าไฟ ประหยัดค่าไฟลดค่าใช้จ่ายมาทางนี้จ้า เพราะว่าวันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะกับ Dr. กรีนนะคะที่มาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้นะคะ แล้วก็มาแนะนำสินค้านะคะ ราคาถูกๆราคาดีๆจ้าสำหรับวันนี้นะคะหนูได้หยิบยกมาก็คือจะเป็น Inverter Solar Cell นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะที่หยิบมาก็คือจะเป็นขนาด 2 kVA 24 โวลต์นะคะ ตัวนี้